อืมพระองค์ใหญ่
ไอ้ไอ้ค่ายลูกเสือมันยังมีอยู่ แต่มันอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่า
โอ้อากาศดีเลย
พระป่าบุญใหญ่ส่วนหลวงพ่อนะครับกองบุญกองส่วนหลวงพ่อนะครับ ไม้คำดวงเทียนมหามงคลนะครับ มีที่เดียวนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านใดอยากร่วมบุญกับหลวงพ่อก็เรียนเชิญแต่ถ้าใจก็เรียนเชิญครับ
อ้าวไม่เป็นไรลูกปักนี้เลยลูกโน่นอ้าวดอกไม้ปักเลย
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณจะยิ่งนะครับท่านอายุจะร้อยแล้วนะครับปลุกเสกพระยันรอบมาให้แก่ญาติโยมที่มีส่วนร่วมสร้างเป็นคุณรู้พระครูพระ
อืมเอาไป เข้าร่มเลย แดดแรงมาก
เพื่อนำสารีริกธาตุมาประดิษฐานในเจดีย์ไปรับพระยาหลวงพ่อไปแล้วต้องปฏิบัติตามนะครับท่านต้องนำไปใส่กระเป๋าตังค์นะครับไปไหนไปด้วยไม่มีอันตรายนะครับเงินเต็มกระเป๋าแล้วกลับมาทำบุญกับหลวงพ่อใหม่ครับ
เอาไป โอ้พี่ประตังอยู่นู่น โอ้หน้ามืดนะ
เป็นพระยันเรียกทรัพย์ประจำวันเกิด ท่านเล็งเห็นนะครับว่าท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลเดินทางมากราบไหว้พระเกศสลักหนึ่งเดียวในใจยิ่งใหญ่ในโลกมรดกคู่ฟ้าดิน.